สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ มาเจอกันในช่องของก้องโกศัยนะครับ วันนี้เรามาถ่ายทำกันในช่วงกลางคืนนะตอนนี้ก็ประมาณ ทุ่มครึ่งนะครับ ผมก็ยังอยู่นากันอยู่นะ นี่ผมก็ยังอยู่กลางนากันอยู่นะครับ เอาน้ำมาใส่ถั่วนะฮะยังไม่เรียกว่ายังไม่เสร็จนะครับ อีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียวก็จะเสร็จกันแล้วนะครับแหมเราไม่ค่อยได้มาถ่ายทำกันในช่วงกลางคืนเลยนะฮะวันนี้เรามา EP นี้เรามาถ่ายทำกันในช่วงกลางคืนนะครับ ให้คุณผู้ชมได้ชมบรรยากาศในช่วงกลางคืน ก็มีแสงดาวนะ แสงดาวก็มีนี่นะฮะนี่ แล้วก็ดวงจันทร์นะครับ ดวงจันทร์ก็สวยงามนะฮะพรุ่งนี้วันพระนะฮะวันนี้วันโกนนะครับ นี่แหละนะมาถ่ายทำให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ ในช่วงกลางคืนก็ต้องมีไฟด้วยนะฮะเดี๋ยวมันมืดนะครับ แต่ก็วันนี้ก็ไม่มืดเท่าไหร่เพราะว่ามีแสงจันทร์นั่นเองนะฮะนี่เกือบจะเสร็จแล้วนะฮะคุณผู้ชม เกือบละนิดเดียวนะฮะนี่น้ำมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เพราะว่านี่ก็คงจะเป็นแปลงสุดท้ายนะฮะแปลงสุดท้ายของเราค่ำคืนนี้กันแล้วนะครับ น้ำก็นี่ น้ำก็อยู่ตรงนี้แล้วนะฮะนี่น้ำก็ใกล้จะทั่วถึงแปลงนี้แล้วนะฮะนี่ หาโอกาสยากนะครับ เพราะผมไม่ได้ออกมาในช่วงกลางคืนสักเท่าไหร่นะนี่ให้คุณผู้ชมชมบรรยากาศในช่วงกลางคืนนะวันนี้มีแสงจันทร์นะนี่แสงจันทร์สวยงามนะครับเสียงนกร้อง นี่นะครับ ก็ต้องมีไฟส่อง แสงให้ชัดขึ้นนะครับนี่ ตรงนี้ยังแห้งอยู่นะฮะนี่น้ำยังมาไม่ถึงครับแต่น้ำมาถึงตรงนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมนี่น้ำมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะนี่ให้ดูกันชัดๆนะครับ น้ำมาถึงตรงนี้แล้วเราจะให้มันทั่วนะครับให้มันทั่วนะนี่ก็ใกล้จะทั่วแล้วนะฮะอีกเดียวอีกนิดเดียวเนี่ยอีกนิดเดียวนะแล้วก็รอเวลาอีกนิดเดียวนะครับ ก็จะถึงกันแล้ว นี่นะฮะ น้ำมาตรงนี้แล้ว มาตรงนี้แล้ว นี่นะฮะ นี่ก็เป็นอีก EP หนึ่งนะครับ ที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะ อาจจะไม่ชัดสักเท่าไหร่นะครับเนาะ แต่ก็บรรยากาศในช่วงกลางคืนนะฮะ ใช้ไฟฉายคาดหัวนี่แหละนะครับ ส่องนำทางนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจนะ ให้กับหนุ่มก้อง โกศัย ก็จะได้ผลิตคลิปดีๆ ที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนั่นเองนะครับ สำหรับ EP นี้คงจะต้องลาคุณผู้ชมกันไปแล้วนะฮะ มีความสุขทุกทุกท่าน สวัสดีครับ